สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีเพื่อนๆท่านหนึ่งได้สอบถาม ได้เพื่อนผมนี่แหละครับได้ถามผมว่า แต่งรถสไตล์วัยรุ่นอินโด มีอุปกรณ์อะไรมั่งอยากให้ผมรีวิวให้ดูนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกอันดับแรกเราต้องมีอะไรมั่งนี่นะครับ อันดับแรกเราต้องผมก็ได้ซื้อบาร์ซื้อท้ายรับกล่องตัวนี้ครับผมกล่องใส่ของนั่นเองครับผมก็ตัวนี้เราสามารถสั่ง Lazada ได้ครับผมถ้าไม่พิธีรีตองครับผมตัวนี้อุปกรณ์ก็จะมีอะไรมั่งก็คือแล้วผมก็ได้ทำการสั่งนี่นะครับตัวกันฝุ่นหรือกันโคลนนั่นเองครับผมรายการต่อมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกหรือไฟส่องทางก็ได้ครับผมไฟตัดหมอกนั่นเองครับผมคู่นี้ก็จะสั่ง Lazada เหมือนเดิมส่วนราคาให้ท่านผู้ชมไปเช็คข้างในครับเพราะว่าราคาผมไม่อยากตอบราคาเพราะบางทีราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับตะกร้าผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าตะกร้าติดรถมาก็ชำรุดนั่นเองครับผมส่วนบาร์ด้านหน้าก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกนั่นเองครับผมหรือแผ่นกันลมนั่นเองครับผมตัวนี้ก็สั่ง Lazada เหมือนเดิมครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวยึดนี่ครับตัวยึดซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็มีบาร์คานหน้าไว้ตกแต่งหรือไว้ยึดอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะนำมาเสริมเช่นตัวยึดโทรศัพท์หรือตัวยึดชึดเปิดปิดสวิตช์ไฟอย่างนี้ครับเราอาจจะติดเสริมได้ครับผมอุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นกันลายหรือไว้กันจุดนี้ลายก็เสริมเป็นอุปกรณ์เผื่อเอาของมาวางนั่นเองครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผมส่วนบาร์กันล้มหรือบาร์ด้านข้างตัวนี้ก็สั่ง Lazada เหมือนเดิมครับผมนี่นะครับผม ครับผมอันนี้ก็สามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับผมไม่ยากนะครับ สำหรับ ใครอยากติดตั้งเอง ส่วนระบบไฟถ้าใครไม่รู้ก็ หาช่างหรือหาคนที่เขาทำเป็นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผม ส่วนไฟเลี้ยว ผมจะ ติดตั้งเป็นระบบ ไฟผ่าหมากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับไฟติดปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟ ตัดหมอกไฟต่ำไฟสูงมีครบครับผม นี่ครับเปิดไปเลยครับ <laughs> นี่ครับ ครับผม อันนี้เป็นไฟตัดหมอก หรือไฟสองทาง อันนี้ก็เป็นไฟสูงจะออกสีเหลืองนะครับผม เดี๋ยวดูครับผม อันนี้ผมไฟสีเหลืองผมตั้งเป็นไฟสูงนะครับสามารถไปทำเชื่อมต่อกับต่อให้เป็นระบบไฟผ่าหมากได้นั่นเองนะครับผม ขออนุญาตปิดก่อนนะครับผม ปิดแล้วครับ ต่อมาไฟเลี้ยว ผมได้ไปซื้อ ระบบ ไฟ ดีเลย์แต่งมานะครับดีเลย์ไฟเลี้ยว ถ้าเราเปิด เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ให้ทำการกดลงอย่างนี้นะครับ พอเลี้ยวขวา แล้วก็ให้ทำการกดอย่างนี้ครับหากหยุดไฟเลี้ยวก็ให้กดลงสต็อปไปครับผม แต่ถ้าเราอยากให้เป็นไฟผ่าหมาก กดฝั่งไหนก็ได้ซ้ายขวาครับให้รูดไปมาอย่างนี้ครับมันก็จะขึ้นไฟเลี้ยวผ่าหมากดูนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบ กดซ้ายกดขวาแล้วก็จะเป็นไฟผ่าหมากนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวดู นี่นะครับผม ครับผม เป็นไฟเลี้ยวผ่าหมากนั่นเองครับผม ส่วนทางนี้ ส่วนท้ายผมก็จะไม่ให้เห็นป้ายทะเบียนนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผม ไฟผ่าหมากนั่นเองนะครับผม ส่วนสไตล์ยังไง ส่วนเรื่องการ ที่จะแกะ เข้าไปติดตั้งสาย ไม่ว่าจะติดตั้งเป็นไฟเลี้ยวผ่าหมากหรือ ไฟตัดหมอกด้านหน้า ถ้า ท่านไม่ชำนาญ ในเรื่องระบบการแกะเปลือกก็ให้สามารถให้ผู้ที่ชำนาญไปติดตั้ง ได้นั่นเองครับผม หรือใครที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับผมก็สามารถ ปรึกษาผมหรือให้ผมไปติดตั้งได้ครับผม ครับผมส่วน สไตล์วัยรุ่นอินโดใครอยากติดตั้งก็ สามารถ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ ผม ถ้าอยู่ใกล้ผมก็จะ ติดตั้งให้ได้แต่ถ้าอยู่ไกลก็ต้องคุยกันอีกรอบครับผม หรือจะ วิ่ง มาหาผมก็ได้ครับผม ส่วนวิธีติดตั้งผม ไม่ได้จัดทำ วิดีโอขึ้นก็เลยไม่มีแบบตัวอย่างนะครับ สำหรับตัวอย่างระบบภายนอก ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะติดตั้งเองได้แต่ ระบบ ภายในบางส่วนอย่างเช่นติดตั้งไฟผ่าหมากหรือ ไฟ ตัดหมอก ถ้าเราไม่ชำนาญอย่าไปแกะนะครับเพราะว่าจะทำให้ พวก เปลือกนอกหรือเรือนไมล์เกิดการเสียหายนั่นเองครับผม ครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมที่รักรถ รัก สไตล์การแต่งของวัยรุ่นอินโดนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ